สวัสดีครับ เลนส์ Nikon นะครับ 50 1.4 มะเฟืองนะแปลงท้ายมานะครับ ก็การใช้งานนะครับ การใส่เลนส์เข้ากับ body สมมติตัวนี้เป็น FM 10 นะครับ ใส่คล้ายๆกันนะครับ เป็นเดือยวัดแสงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ เราก็จะใส่ปรับไปที่ F16 นะครับ ปรับเลนส์ไปที่ F16 อย่างลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วมันจะพอดี คือเราจะต้องเอาเดือยตัวนี้ให้เข้าร่องตัวนี้ นี่นะครับ พอเราปรับที่ F16 มันจะพอดีเลย พอพอดีปุ๊บแล้วหมุน หมุนซ้ายมานะครับกล้องก็จะทำการวัดแสงให้ปกตินะครับอ่ะมาดูกันผมไม่มี FM 10 นะครับ ผมมี FE body ที่ขายไปแล้วนะครับเราจะมา test วัดแสงกันปรับ F อย่างเดียวนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ อันนี้ปรับ F แคบนะครับ F กว้างนะครับ F แคบนะครับ speed ก็ลงต่ำนะครับ อันนี้คือกล้อง น่าจะลักษณะเดียวกับ FM 10 นะครับ เวลาถอดออกก็หมุน ปรับไปที่ F16 นะครับ แล้วหมุนซ้ายออกมา มันก็จะพอดีกันเนาะประมาณนี้ครับ ทดลองวัดแสงถือว่าโอเคนะครับ มีฝาท้ายไว้ให้นะครับ หาเจอแล้วนะครับแล้วฝาหน้าฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์มีขนแมวอยู่นิดนึงนะครับ โอเค ส่งแล้วเดี๋ยวแจ้งเลขให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ